วันนี้จะมาสอนต่อโมดูลตรวจจับกระแสนะครับ วิธีการต่อใช้งานนะครับ เราจะต่อไฟเลี้ยงที่ช่องนี้นะครับ บวกลบนะครับ แล้วก็ที่ตัว วัดกระแสตรงนี้นะครับ เราจะต่อไฟ AC เข้ามานะครับ เส้น ลายนะครับ เส้นที่มีไฟนะครับ แล้วก็จะปรับค่าผ่านตัว trimpot ตัวนี้นะครับ ที่ตัว relay นะครับ ก็จะมีให้ต่ออยู่นะครับ เป็นขั้ว NCNO นะครับ เราจะมาประยุกต์ใช้งานกับตัว power supply นะครับ ตัวนี้นะครับที่เคย DIY ไปนะครับ เดี๋ยวจะใช้ตัวนี้นะครับในการสั่งงานนะครับ เวลาโหลดกระแสหนักๆนะครับ ตัว relay ก็จะทำงานนะครับ มาสั่งงานพัดลมนะครับ ให้พัดลมหมุนนะครับ เดี๋ยวเราลอง ต่อใช้งานกันดูนะครับ ได้ทำการต่อสายทั้งหมดเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ เดี๋ยวมาดูกันนะครับว่าต่ออะไรไปบ้างนะครับ สายเส้นสีแดงเส้นนี้นะครับ จะมาจาก เส้นลายนะครับ ที่จากปลั๊กเสียบ ด้านหลังตัว power supply นะครับ ไฟจะไหลผ่านเส้นนี้เข้ามานะครับ เส้นสีแดงนะครับ มาผ่านตัววัดกระแสนะครับ ที่ตัวสีดำตรงนี้นะครับ แล้วก็วนกลับมานะครับ มาเข้าที่ switching นะครับ ไปผ่านฟิวส์นะครับ ใช้แค่สายเส้นเดียวนะครับ เอามาตรวจจับกระแสนะครับของไฟ AC นะครับ เพื่อไปสั่งงานตัว relay นะครับ เวลา switching นะครับ มีการจ่ายโหลดหนักๆนะครับ ตัวนี้นะครับก็จะเป็นตัวตรวจจับนะครับ เพื่อสั่งงานตัว relay นะครับ ไฟบวกลบ 24 โวลต์นะครับ เอามาต่อลงที่ตัวบอร์ดตรงนี้นะครับ ตรงนี้จะต่อแค่สายไฟ AC นะครับ เส้นที่มีไฟนะครับ สายลายนะครับ ตรงนี้เราจะต่อไฟ DC 24 โวลต์นะครับ เพื่อมาสั่งงาน relay นะครับ ไปเปิด พัดลมนะครับ แล้วก็สายเมน 24 โวลต์นะครับ เราก็จะมาต่อลงที่ขาคอมด้วยนะครับ ตัดต่อวงจรผ่านขา NO นะครับ เส้นบนนะครับ ตัวนี้เป็นบวกเมนนะครับ มารอที่ขาคอมนะครับ เวลามีโหลดนะครับ ไฟก็จะจ่ายไปที่ขา NO เส้นนี้นะครับ แล้วก็สายกาวของพัดลมนะครับ เราก็มาลงที่กาว เมนของ switching ได้เลยนะครับ เดี๋ยวเราลองต่อทดสอบใช้งานกันดูนะครับว่าพัดลมจะทำงาน ตามโหลดที่เรากำหนดได้หรือเปล่านะครับ จะใช้โหลดเป็นพัดลม DC 12 โวลต์นะครับ ตัวนี้นะครับ ตอนนี้เรายังไม่ได้เปิด ตัวพัดลมนะครับเดี๋ยวทำการเปิดพัดลมนะครับ จะค่อยๆเพิ่มโวลต์ขึ้นไปเรื่อยๆนะครับ ผ่านตัวควบคุมความเร็ว มอเตอร์พัดลมนะครับ จะค่อยๆเพิ่มกระแสขึ้นไปนะครับ ตอนนี้ตั้งตัวโมดูลไว้ที่ 1.4 แอมป์นะครับ ตอนนี้กระแสอยู่ที่ 1.3 นะครับ 1.35 นะครับพัดลม ทำงานแล้วนะครับ เดี๋ยวเราลองปรับดูนะครับ ให้หมุน ทวนเข็มนาฬิกานะครับ ตัว รีเลย์นะครับจะตัดการทำงานไปนะครับ ตัวพัดลมหยุดหมุนแล้วนะครับ แต่ถ้าเกิดเราหมุนตามเข็มนาฬิกานะครับ ตัวพัดลมก็จะติดที่ไฟ 1.3 นะครับ ลองหมุนดูนะครับตามเข็มนาฬิกานะครับ แค่นี้พัดลมก็จะทำงานตามกระแสที่เรากำหนดแล้วนะครับ